การเลือก outsource เนี่ยนะครับไม่ว่าจะ outsource ด้านไหนก็แล้วแต่นะครับจริงๆ ถ้าเราเลือกผิดมันก็เป็นต้นทุนราคาแพงที่ต้องจ่าย ไม่ว่าจะเป็นการต้นทุนที่ต้องจ่ายให้กับคนที่เราไปจ้างแล้วยังจ้างผิดคนนะครับหรือต้นทุนที่ต้องกลับมาแก้ไขนะครับหรือต้นทุนในการย้ายการเลือก outsource คลังสินค้านะครับตัวผมเองเคยมีประสบการณ์เลือก outsource ผิดในช่วงแรกนะครับไม่ใช่รายปัจจุบันนะเป็นรายที่ใช้มานานละตอนแรกๆเลยไปใช้ outsource ผิดก็คือเรื่องของการบริหารจัดการไม่ดีเกิดสินค้าหาย เกิดการรับคืนแล้วไม่เข้าระบบ เกิดการเชื่อมต่อระบบไม่สมบูรณ์การเลือก outsource ผิดต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เป็นข้อจำกัดที่จะทำให้ยอดขายบริษัทไปไม่ถึงจุดสูงสุดที่ควรจะไป ผมยกตัวอย่างเช่น การเชื่อมต่อระบบเนี่ยการขายผ่าน Lazada Shopee เนี่ยมันเชื่อมต่อได้ 1 ช่อง แล้วก็สินค้าที่บริษัทที่ไปฝากอยู่กับ Outsource เนี่ยไปฝากแค่ประมาณ 5%ไม่เกิน 10%ของสินค้าทั้งหมดเลย มันก็จะทำให้ลูกค้าที่อยู่ใน Marketplace ใน Lazada Shopee เนี่ยเห็นสินค้าเราแค่ปริมาณแค่นี้เอง 5-10%สินค้าอีก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยลูกค้าไม่เห็น เพราะเราไม่ได้ขนไปฝากไว้ที่ Outsource ทั้งหมดพอเรามอนิเตอร์การทำงานของ Outsource ที่บอกว่าเลือกผิดเนี่ยนะครับมีการบริหารจัดการสินค้าเนี่ยไม่ตรงกับระบบพอเรา reconcile ไปสินค้าที่มีกับสินค้าที่มันอยู่ในระบบไม่ตรงกันเขาไม่รับผิดชอบ นั่นหมายความว่าเราก็เรียกเก็บค่าเสียหายเขาได้ลำบากหรือไม่ได้เลยนะครับมันความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นความเสี่ยงที่เยอะเกินไปที่เราจะต้องไปรับผิดชอบในการบริหารคลังสินค้าที่เขาไม่มีความรับผิดชอบในสินค้าที่หาย อันที่ 2 ก็คือเวลามีสินค้ารับคืนเนี่ยสินค้าไม่ถูกเอากลับเข้ามาในระบบ นั่นหมายความว่าสินค้าก็จะถูกไปกองอยู่ที่หนึ่งมันก็ทำให้สินค้าเหล่านั้นเสียโอกาสทางการขาย สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันก็จะบอกว่า outsource เหล่านั้นเป็น outsource ที่เราควรเลือกหรือไม่ควรเลือกวันที่มา present เนี่ยดีทุกราย แต่วันที่ทำจริงเนี่ยก็ถือว่าดีที่เราไม่ได้ขนสินค้า 100%ไปกองไว้ที่เขาพอเราพิสูจน์แล้วว่าเขาทำไม่ได้ตามที่เขาพูด เราจึงต้องนำกองสินค้าเหล่านั้นเนี่ยกลับมาบริหารเอง โดยสร้างระบบของเราเองนะครับตอนแรกเราคิดว่าดีแต่พอไปทำแล้วไม่ดีเราก็เลยต้องกลับมาทำเอง แต่พอบริษัทขยายเยอะๆเราจะเลือก outsource รายใหม่เราก็จะมีบทเรียนแล้วว่าเราจะเลือกเนี่ยเราต้องไปดูก่อนว่าระบบการรับคืนเขาเป็นยังไง ระบบการเชื่อมต่อข้อมูลกับระบบบัญชีเป็นยังไง ระบบการบริหารจัดการการ reconcile การตรวจสอบความถูกต้องเป็นยังไง SOP หรือขั้นตอนการทำงาน Standard Operation Process ของเขาเป็นยังไง ก็ไปดูไปตรวจไปคุย ส่งคนไป observe ก็จนกว่ามั่นใจว่าสิ่งที่เราเคยผิดพลาดมันไม่ผิดพลาดแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไม่จ่ายบทเรียนราคาแพงอีกนะครับรอบหลังเนี่ยเราย้ายทั้งคลังสินค้า 100%ไปเลย ผมกดก็ทำได้ดีนะครับในช่วงประมาณสัก 2-3 เดือนเนี่ยระบบก็เข้าสู่ระบบที่นิ่งแล้วนะครับแล้วก็เป็นระบบที่พัฒนาดีขึ้นกว่าที่เราทำซะอีกนะครับก็คิดว่าบทเรียนราคาแพงในการเลือก outsource ผิดเราก็ต้องจ่ายต้นทุนที่มันแพงมากกว่าแค่ค่าจ้างบริหารคลังสินค้า มันเสียโอกาสทางการขายยอดขายหายไปตั้งเยอะเสียโอกาสในเรื่องของสินค้าที่มันจะต้องมานั่งใช้เวลามากมายเลยในการมาตรวจสอบ คิดว่าการเลือก outsource ผิดชีวิตก็เปลี่ยนนะครับบริษัทก็ต้องจ่ายต้นทุนไปครับแต่ถ้าเลือก outsource ถูกบริษัทก็จะสามารถเติบโตได้ดีขึ้นเร็วขึ้น เนื่องจากมีหน่วยงานสนับสนุนที่ดี